นะครับ มอบธรรมะดีๆ ง่ายๆ สบายๆ อย่างหลวงพ่อเสนอวัดบ้านทุ่งเสรีรามคำแหงนี้ ซึ่งทางรายการ บิ๊กแอ๊ด นั้นได้นำเสนอ อยู่เป็นประจำนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้อีกสักครู่เราเข้าไป ขอธรรมะดีๆจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดา อ่าพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมและขอบวชในพระพุทธศาสนา นี่เหมือนกันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันก็เป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติของธรรมดาไม่มีคนที่จะหนีพ้นกฎอันนี้ไปได้ฉะนั้นเมื่อเราหนีพ้นกฎอันนี้ไม่ได้เราควรมาร่วมใจกันทำความดีเท่าที่เราจะกระทำได้ บุญวาสนาบุญบารมีเนี่ยเราแข่งกันไม่ได้ ใครทำมามากก็ย่อมได้รับผลไปก่อน ใครทำมาน้อยก็ค่อยทำต่อไป แล้วเราก็จะได้ถึงจุดหมายปลายทางเช่นกัน เนี่ยฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย การที่เราไปเข้าวัด เพื่อที่จะได้ ขจัดความเห็นแก่ตัว อบรมบ่มนิสัยว่าเราเป็นคนนิสัยอย่างไรแก้ไขยังไงฉะนั้นโบราณก็จึงบอกว่าคนดีต้องแก้ไข คนจันไรก็แก้ตัวไปเรื่อยๆ คนชั่วก็แก้แค้น เนี่ยคน ไม่ทำก็ชอบติอะไรเนี่ย บางคนก็ติอย่างเดียวไม่เคยทำไอ้คนทำมันก็ต้องมีความผิดพลาดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าเขาทำหรือว่าคนที่เป็นใหญ่เป็นโตในแผ่นดินเนี่ยเขาก็ย่อมมีผิดพลาดบ้าง เพราะว่าคนคนหนึ่งขึ้นอยู่บนที่สูงบนที่สูงเนี่ย อยู่สิ่งเดียวย่อม บกพร่องผิดพลาดได้แต่เขาก็เปลี่ยนแปลงแก้ไข ไอ้สิ่งที่ผิดพลาดนั้นกลายเป็นความถูกต้องได้ เราไม่ถึงกับเป็นคนที่ทิฏฐิมานะจนเกินไป เนี่ยฉะนั้นธรรมะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เชื่อมช่องว่างให้ชนทุกชั้นอยู่กันอย่างมีความสุข เมื่อเรารู้ว่าเป็น สิ่งที่เชื่อมช่องว่างให้คนทุกชั้นอยู่กันมีความสุขแล้วเราอาจจะอยู่อย่างไรให้มีความสุขดังที่พระองค์ทรงเคยตรัสให้เราฟังว่า ความสุขอยู่ที่ใจ ว่าถ้าใจเราสุขทุกอย่างมันก็สุข เพราะว่าสิ่งภายนอกเป็นส่วนประกอบแต่ส่วนภายในคือใจใจของเราสุขไหม ใจสุขเพราะเรามีความสงบพระเจ้าจึงตรัสว่านัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีฉะนั้นการที่เราให้สงบได้เราต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงความจริงของสัจธรรมในโลกที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้วเราก็มีความสุขเช่นกันฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย โอกาสดี วันเวลาเปลี่ยนไปชีวิตของเราก็เปลี่ยนไปแต่ขอให้เปลี่ยนไปในทางที่ดีอาตมาภาพขออนุโมทนาให้ญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมจงมีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จมรรคผลในอนาคตข้างหน้า เจริญด้วยสิ่งที่โยมปรารถนาคือเป็นคน ไม่มีโรคมีภัยมีอายุยืนยาวประสงค์สิ่งใด ที่ถูกต้องตามธรรมวินัยจงพลันสำเร็จในความประสงค์นั้นจงทุกประการเจริญพร